การทำสปาเกตตี้คาโบนาร่าก็ง่ายๆนะคะคุณผู้ชมคะมีส่วนผสมอยู่ไม่กี่อย่างเท่านั้นหนึ่งก็คือเส้นสปาเกตตี้แบบนี้นะคะสามารถซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปอย่างที่2คือเบคอนค่ะหรือว่าถ้าหากคุณผู้ชมอยากจะ ใช้แพนเชตต้านะคะที่จะมีรสชาติที่จะอ่อนกว่าเบคอนนี่ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันแต่ว่าแพนเชตต้านั้นแพงกว่าเบคอนนะคะแล้วก็จะมีพาเมซานชีสนะคะที่เราต้องใช้และไข่ไก่ มีส่วนผสมเพียงแค่นี้เองค่ะ วิธีการทำสปาเกตตี้คาโบนาร่านะคะปัจจัยสำคัญนั่นก็คือการทำซอสไม่ให้มันเหนียวข้นจนเกินไปแล้วก็ต้องเวลาเหมาะเจาะพอดีกับเส้นพาสต้าที่กำลังสุกขึ้นมาแล้วก็คลุกเคล้าเข้ากับซอสแล้วก็ความร้อนของเส้นนะคะจะทำให้ซอสนั้นสุกโดยอัตโนมัติวิธีการทำง่ายๆนะคะตั้งน้ำร้อนเมื่อ เริ่มที่จะเดือดแล้วนะคะเกลือจะทำให้ น้ำมีความหนาแน่นมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็จะทำให้เส้นไม่เละจนเกินไป เมนูสำหรับ 3-4 คนนะคะก็สามารถที่จะ ใช้เส้นสปาเกตตี้ได้เยอะพอสมควร ลงไปเลยค่ะระหว่างนั้นนะคะเราก็จะมาหั่นเบคอนค่ะ บางคนอาจจะใส่กระเทียมไปก่อนหน้านี้ก็ได้แต่ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะคะเอาลงไปเลยค่ะรอให้เบคอน กรอบนิดนึง ระหว่างที่เราจะรอเบคอนให้กรอบมากยิ่งขึ้นนะคะเราก็จะ มีส่วนผสมที่ พิเศษขึ้นมานิดนึงอันนี้อย่างที่บอกไปว่าเราจะใช้ไข่แดงกับพาเมซานเราใช้ไข่นะคะ2ฟองและ ไข่แดง2ฟองค่ะเอาแต่เฉพาะไข่แดงนะคะ บวกกับชีสนะคะที่เรามีอยู่แล้ว แล้วก็เราจะขูดเพิ่มลงไปด้วย แบบนี้ การทำคาโบนาร่าที่ไม่ใส่ครีมเป็นคาโบนาร่า ที่ เป็นของแท้ดั้งเดิมของอิตาลีนะคะ บางคนอาจจะชอบใส่ครีมให้เข้มข้นมากยิ่งขึ้นก็สามารถใส่ได้ด้วยเหมือนกัน ใช้วิกส์นะคะตีแบบนี้ เบคอนก็เริ่มที่จะ กรอบมากยิ่งขึ้นบางคนอาจจะไม่ชอบกรอบไปเพราะแห้งถ้าอยากจะให้มี เนื้อที่เป็น texture เอาไว้เคี้ยวสนุกสนุกก็ <laughs> สามารถที่จะเอาขึ้นได้ทันที เอาน้ำมันออกนิดนึงค่ะคุณผู้ชม ถัดมาคือการลดอุณหภูมิ ของ เบคอนนี้โดยใช้น้ำของพาสต้านะคะใส่ลงไป การใส่น้ำลงไปทำให้อุณหภูมิของเบคอนนี้ลดลงนะคะเทใส่ลงไปในนี้นะคะ แล้วก็คนแบบนี้ การคนเร็วๆแบบนี้นะคะจะทำให้ไข่ไม่ เป็นก้อนอันนี้เราก็จะได้ซอสแล้วแต่ว่าไข่ยังไม่สุกนะคะสังเกตว่าถ้าหาก วิธีเดิมๆหรือว่าสูตรเดิมๆที่ทราบกันมานี่อาจจะต้องเอา ไข่ใส่ลงไปในกระทะซึ่งก็จะทำให้ ไข่นั้นสุกเร็วแล้วก็ซอสก็จะเป็นก้อนๆนะคะ สุกพอดีอันนี้ได้พอดีเลยนะคะ เดรนออกนิดหน่อยนะคะแล้วก็ใส่เส้นพาสต้าร้อนๆลงไปในนี้เลย ความร้อนจากพาสต้านะคะที่ขึ้นมาจากหม้อจะทำให้ซอสไข่แดงไข่ที่อยู่ใน mixing bowl ใบนี้สุกเร็วมากยิ่งขึ้น นะคะตอนนี้เราสามารถเติมเกลือกับพริกไทยได้นะคะ โหจะเค็มไปนิดนึง ก็ใส่พริกไทย คนให้เข้ากันอีกสักรอบหนึ่งนะคะ ความจริงแล้วชีสเองก็มีรสชาติอยู่แล้วอาจจะไม่จำเป็นต้องใส่เกลือเพิ่มอาจจะไม่ต้องใส่เยอะแล้วแต่คนชอบ ทีนี้ ถึงเวลาตักเสิร์ฟ หลังจากนั้นนะคะ ใส่ชีสขูดเพิ่มลงไปเลย เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ สปาเกตตี้อาลาคาโบนาร่าค่ะ สปาเกตตี้คาโบนาร่าเมนูง่ายๆแบบนี้คุณผู้ชมก็สามารถทำเองได้ง่ายๆที่บ้านนะคะใช้เวลาเพียงไม่นานแล้วก็วัตถุดิบเพียงไม่กี่อย่างเท่านั้นค่ะ และวันนี้นะคะหมดเวลาสำหรับรายการ Cozy Living กับดิฉันฟางวิลาสินีแล้วพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะทาง Voice TV วันนี้สวัสดีค่ะ